ขนมฟักทองสูตรนี้นะคะ อร่อยทำง่าย ใช้อาจจะเป็นเผือกก็ได้เป็นกล้วยก็ได้ตามใจชอบเลยใช้ฟักทองดิบนะคะ 250 กรัมเอาไปนึ่งให้สุกแล้วยีให้ละเอียดแบบนี้ ใช้แป้งข้าวเจ้า 2 ช้อนโต๊ะครึ่ง แป้งมัน 2 ช้อนโต๊ะ แป้งท้าวยายม้อม 2 ช้อนโต๊ะ คน 3 แป้งนี้ตะล่อมตะล่อมให้เข้ากันเลยนะคะ เราจะใช้กะทิส่วนตรงนี้นะคะ 140 กรัม ค่อยๆใส่ค่อยๆคนกันไปจนหมดผงแป้งอย่าใส่พรวดพราดนะคะ เพราะว่าเราต้องการที่จะนวดแป้ง พอเขาหมดผงแป้งเสร็จปุ๊บ เราจะนวดให้เขาเนื้อเนียนเลยค่ะ นวดไป 10 นาทีนะคะ เพราะต้องการให้ขนมที่สุกออกมาแล้ว นุ่มเหนียวหนึบนะคะ ทิ้งค้างคืนก็ยังนุ่มอยู่ เพราะว่ากุ้งเคยทำแบบไม่นวดอะตัวเอง ขนมสุกออกมาแล้วคือแป้งมันแข็งกระด้าง พอนวดได้ใช้เวลา 10 นาทีนะคะ เราก็จะคายแป้งโดยใส่กะทิที่เหลือทั้งหมดลงไปเลยนะคะ แล้วปรุงรสด้วย น้ำตาลทรายนะคะ 110 กรัมหรือประมาณ 9 ช้อนโต๊ะ แล้วก็เกลือ 1 ช้อนชา คนจนน้ำตาลและเกลือละลายเลยนะคะ แล้วเราก็จะตามด้วยฟักทอง เนื้อฟักทองที่เราไปนึ่งสุกไว้อะค่ะ คนให้เข้ากันและตามด้วย มะพร้าวทึนทึกขูดฝอยอีก 75 กรัม คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะ ทีนี้เราก็จะไปเตรียมนึ่งถ้วยตะไลกันค่ะ 5 นาที เพื่อขนมจะได้ไม่ติดถ้วยนะคะ พอครบ 5 นาทีปุ๊บก็จะเอากระดาษทิชชู่ซับค่ะ เผื่อน้ำเขาจะหยดลงไปนะคะ เราก็หยอดขนมให้เต็มถ้วยเลยนะคะ แล้วนึ่งไฟกลางค่อนไปทางแรงนะคะ จับเวลาตั้งแต่น้ำเดือด 20 นาทีค่ะ พอครบเวลา 20 นาทีนะคะ ขนมของเราก็ออกมาสวยงามนะคะ แล้วก็พักให้เขาเย็นสนิทเลยนะคะ พอเขาเย็นสนิทปุ๊บเราก็จะมาแซะออกจากถ้วยได้ง่ายๆจากตัวเองรสชาติของเขานะ จะหอมฟักทองมากๆนะคะ หอมกะทิหอมมะพร้าว หนึบหนึบนุ่มๆหนึบหนึบอะค่ะ ทิ้งค้างคืนก็ยังนุ่มเลยนะคะ ก็ลองทำกันดูนะคะ เปลี่ยนวัตถุดิบเป็นกล้วยเป็นเผือกเป็นมันได้เลยนะจ๊ะสูตรนี้นะ อร่อยทำง่ายค่ะลงตัวจ้ะ